มีคำถามที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าจิตกับสมองเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาฟังคำตอบจากหมอที่จับสมองมานะนับไม่ถ้วนกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นนักเรียนทางพระพุทธศาสนาด้วยนะ น่าจะให้คำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ผ่าตัดนะสมองมาในสมัยก่อนนะ ตอนที่ยังรับราชการอยู่เนี่ยผ่าเยอะมากนะครับนะ แล้วก็ไม่เคยผ่าเจอจิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจิตเนี่ยไม่ใช่สมองนะครับ จิตเป็นคนละส่วนกับสมองโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ จิตเป็นนามธรรมครับ จิตไม่สามารถที่จะ แสดงอาการที่ทำให้การเนื้อขยับได้หรือ สั่งการอะไรได้ ถ้าไม่มีรูปธรรมนะครับ ก็คือตัวสมองแล้วก็สั่งการลงไปตามระบบประสาทต่อไปนะครับ แต่จิตเนี่ยเป็นนามธรรมที่มีคุณลักษณะพิเศษนะครับ นะก็คือว่าจิตเนี่ยสามารถที่จะ รับรู้ได้ทางวิญญาณนะไม่ว่าวิญญาณนั้นจะเข้ามาทางตาทางหูนะทางจมูกทางลิ้นรับรสหรือทางกายสัมผัส จิตสามารถที่จะรับรู้อันนั้นได้ รับรู้ได้นะครับ รับมาทางวิญญาณ จิตเนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถที่จะจดจำได้นะ เวลาที่เราผ่านเรื่องราวอะไรไปต่างๆเนี่ย จิตจะจับจำได้นะเขาเรียกว่าสัญญานะครับ จิตเนี่ยยังสามารถที่จะ มีความรู้สึกได้นะเขาเรียกว่าเวทนา จิตจะรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ได้หรือรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์รู้สึกเฉยๆก็ได้ อันนั้นเป็นลักษณะของจิตนะครับ นะมีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร จิตสามารถที่จะปรุงแต่งได้ มีความคิดออกมาได้นะครับ นี่คือ4ลักษณะของจิตที่จิตจะทำได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยจิตเนี่ยเขาทำได้แค่นามธรรม เขาไม่สามารถที่จะ มีรูปธรรมได้ ถ้าเขาไม่มีการเชื่อม ต่อกับ กายหยาบของเรานะกายหยาบของเราก็คือรูปธรรมนั่นเองนะครับ รูปธรรมนั้นได้แก่อะไรล่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องมาเชื่อมที่สมองก่อนแหละ เพราะสมองเนี่ยเป็น center นะครับ และสมองก็จะสั่งงานลงไปทางระบบประสาทต่อไปนะครับ ไปให้กล้ามเนื้อมือแขนขาขยับ หรือว่าจะหยิบข้าวเข้าปากเวลาที่เราหิวอะไรก็ตาม อันนั้นก็คือลักษณะของ รูปธรรมนะ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยไม่ใช่สมอง แต่จิตเป็นตัวที่เชื่อม เรานะกับ โลกภายนอกด้วยการที่มีร่างกายมาแสดงอาการต่อจากเราเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจิตไม่ใช่สมองนะครับ จิตเป็นนามธรรมเท่านั้นครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ สวัสดีครับ